รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
วุฒิสภาถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2564 ณ วัดพระยาธรรมวรวิหาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา นำผ้าพระกฐินพระราชทานในนามวุฒิสภา ประจำปี 2564 ไปถวายพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา ณ วัดพระยาธรรมวรวิหาร แขวงช่างหล่อ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 นายศุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหาร และข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมพิธี โอกาสนี้ได้ร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ถวายปัจจัยบำรุงพระอาราม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,818,933 บาท 35 สตางค์ พร้อมทั้งมอบเงินบำรุงการศึกษาแก่โรงเรียนวัดพระยาธรรม เป็นจำนวนเงิน 20,000 บาท ข่าวดีมีให้ดู ข่าวดีมีให้ดู วันนี้เรามาร่วมการประชุมของคณะกรรมการ และคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ครั้งที่ 15 ประจำปี 2564 เมื่อวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุม CA 426 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา โดยได้รับเกียรติจากนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา เป็นประธานเปิดการประชุม ในครั้งนี้เลขานุการกล่าวถึงหัวข้อวาระการประชุมต่างๆ อาทิ วาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ทราบในการร่วมกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทางคณะสว ลงพื้นที่มอบของให้กับผู้ประสบภัย ร่วมกับทางเนชั่นกรุ๊ป วาระที่ 2 เรื่องรับรองบันทึกการประชุม คณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม ครั้งที่ 15 ประจำปี 2564 วาระที่ 3 พิจารณาแนวทางการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์อุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และพิจารณากำหนดเลื่อนการจัดงาน ชื่นชมยกย่องเชิดชู เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดี กรณีผู้ช่วยเหลือสังคมในช่วงวิกฤตโควิด -19 ช่วยเหลือดับไฟในเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานที่ผ่านมา และช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ ที่ยังได้รับความเดือดร้อน และได้วางแผนงานการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติ ให้กับผู้ที่ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและสังคมในเดือนธันวาคม โดยในครั้งนี้มีคณะกรรมการ และคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม ทั้งแบบออนไซต์ และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โปรแกรม WebEx คณะสมาชิกได้เข้าร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และคณะได้ร่วมกันปรึกษาหารือวางแผนการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ให้ได้รับความช่วยเหลือตามภาระหน้าที่ทางคณะทำงานได้มีส่วนรับผิดชอบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และร่วมปรึกษาหารือในหัวข้อต่างๆ รวมถึงการรับเรื่องราวร้องขออุปกรณ์กีฬาชนิดต่างๆ ที่ทางคณะเลขารับเรื่อง โดยจะได้ดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบายของคณะกรรมการต่อไปตามลำดับความเร่งด่วนค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
Sport Hotline สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน สมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย ได้ฤกษ์เปิดศูนย์ฝึกกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยแห่งใหม่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิตชั้น 5 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยมีพลเอกชาญชัย ยศสุนทร เลขาธิการสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย กล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงวัตถุประสงค์โดยได้รับเกียรติจากดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย พลเอกรณชัย มัญชุสุนทรกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และพลเรือเอกสมเดชทองเปี่ยม นายกสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ฝึกกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยแห่งใหม่ร่วมกัน ต่อจากนั้นพลเอกชาญชัย ยศสุนทร เลขาธิการสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย ที่เป็นกำลังหลักในการสร้างศูนย์ฝึกแห่งนี้ พาเยี่ยมชมศูนย์ฝึกกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยแห่งใหม่ ที่มีสนามซ้อมและความพร้อมในการซ้อมของนักกีฬาฟันดาบค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับท่านนายกสมาคมและก็ผู้บริหารของสมาคมฟันดาบกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ มีความสำเร็จในระดับที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งนะครับในการที่สามารถที่จะเปิดศูนย์ฝึกกีฬาฟันดาบได้นะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอุปสรรคความยากลำบากนะครับในการเก็บตัวของนักกีฬานะครับเพราะว่าสถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยนะครับเดิมอยู่ที่การกีฬาก็ได้จัดสรรพื้นที่แต่ว่าก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับแต่มีพอมาได้ที่นี่แล้วเนี่ยได้เห็นว่าสถานที่นี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับการฝึกซ้อมนะครับรวมไปถึงการแข่งขันได้นะครับอันนี้เป็นก้าวสำคัญของสมาคม แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อยอดเพราะว่าสอดคล้องกับนโยบายของการกีฬาที่อยากที่จะให้มีการเก็บตัวในศูนย์ฝึกที่ได้มาตรฐานอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกับการแข่งขันก็ได้รับทราบว่ามีหลายๆอุปกรณ์นะครับเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็ได้มาตรฐานที่ยอมรับในระดับสากลนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น วงการฟันดาบของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
ทั้งนี้ภายในศูนย์ฝึกแบ่งเป็น 2 ห้อง บรรจุสนามฝึกซ้อมได้ถึง 10 สนาม ซึ่งเพียงพอต่อการซ้อมของทีมชาติชุดซีเกม 2021 ซึ่งมีมากกว่า 30 คน และยังประกอบไปด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอย่างครบครัน
กิจกรรมในวันนี้เป็นพิธีการเปิดศูนย์การฝึกกีฬาฟันดาบ ทีมชาติไทยของสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย ก็ เรารอวันนี้มานานแล้ว เพราะว่า เราไม่เคยมีสนามที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เราต้องอาศัย สถานที่ต่างๆในการฝึกซ้อมทำให้นักกีฬา ทีมชาติต้องแยกกันฝึกซ้อมในที่ต่างๆซึ่งมันจะมีผลในเรื่องของ จิตวิทยาในการอยู่ร่วมกันเป็นทีม คราวนี้ก็จะมาฝึกร่วมกันทำให้ ทุกอย่างสมบูรณ์ขึ้นคือ การกำกับดูแลการดูแลเรื่องอาหารการดูแลเรื่อง น้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน เราได้รับความเอื้อเฟื้อ มากมายจากมิตรของเรานะครับ จากช่อง 5 นะครับ แล้วก็ จากศูนย์การค้าเซียร์รังสิตจากการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งประเทศไทยที่ได้กรุณาอนุมัติให้เราใช้เงินในการเช่าสถานที่ เพื่อทำการเป็นสนามฝึกซ้อม แล้วก็เซียร์รังสิตก็ได้ให้ความกรุณาในการที่จะ เอื้อเฟื้อสถานที่ลดหย่อน จนเราสามารถดำเนินการได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเราเชื่อว่า ในการที่เรามีการศูนย์ฝึกซ้อมเนี่ย จะทำให้ performance โดยรวมของเราดีขึ้นครับ
ก็ถือเป็นวันที่ผมมีความรู้สึก ปลื้มใจ เพราะว่าสมาคมเราก่อตั้งมาตั้งแต่ 2508 นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็หัดเล่นดาบมาตั้งแต่ปี 2518 แล้วก็ได้คลุกคลีอยู่ในวงการมาก็เป็นระยะเวลานาน ตลอดระยะเวลาเนี่ยสนามซ้อมของเราเนี่ยเราจะต้องไปยืมใช้พูดง่ายๆใต้ถุนอัฒจันทร์ของสนามกีฬาทบบ้าง ไปใช้สนามโรงพละคนนู้นคนนี้พื้นที่ต่างๆ จนในที่สุดมาวันนี้ครับที่สมาคมสามารถ มีที่ซ้อมของตนเองนะครับ ถึงแม้จะเป็นการซ้อมชั่วคราวเพื่อรอโครงการการก่อสร้าง National Training Center ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งกำลังออกแบบอยู่ ซึ่งจะเป็นสนามมาตรฐานนะครับ ในส่วนของด้านนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเพื่อเป็นการเตรียมทีมนักกีฬาทีมชาติไทยตลอดจนเยาวชน นะครับ ที่จะมาฝึกหัดฝึกซ้อมที่นี่ก็เชื่อว่าจะเป็น สถานที่ที่ก่อให้เกิด อะไรฮะชัยชนะให้กับเราได้ในอนาคตนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และก็ ทางศูนย์การค้าเซียร์รังสิตที่ได้ความกรุณาจนทั้งความฝันของผมได้เป็นความจริงครับพี่
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี จัดโครงการวิพากษ์เพื่อพัฒนา หลักสูตรคหกรรมศาสตร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีวชิระวราการ นายกสภามหาวิทยาลัย เป็นประธานในการวิพากษ์หลักสูตร พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุวลักษณ์เวชวิทยาคลัง อธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิติ กอบัวแก้ว คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณาจารย์ประจำหลักสูตร ซึ่งการวิพากษ์หลักสูตรคหกรรมศาสตร์ครั้งนี้ ได้เชิญอาจารย์ ดร.ยิ่งศักดิ์ จงเลิศเจษฎาวงศ์ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ ร่วมวิพากษ์หลักสูตร ปัจจุบันกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดให้มหาวิทยาลัยทำความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน และทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี จึงได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ มีหลักสูตร ปวช ปวส ถ้าสามารถจัดหลักสูตรร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี จะทำให้เกิดโอกาสกับผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนต่อระดับปริญญาตรี
เรามีนโยบายในการที่จะพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเน้นในเชิงสมรรถนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน การทำหลักสูตรนั้น เราจะต้อง มีความร่วมมือกับสถานประกอบการนะคะหรือสถาบันการศึกษา นะที่จะร่วมผลิตทั้งในและต่างประเทศนะคะที่จะมาร่วมผลิตบัณฑิตกับเรานะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่บัณฑิตของเราเนี่ยจะได้รับนะคะนั่นก็คือว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาเขาก็จะต้องพร้อมที่จะทำงานได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นระบบของการเรียนรู้คู่กับ การทำงานเน้นเอาผู้ที่มีชื่อเสียงใน สาขานั้นๆนะคะมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ในหลักสูตรของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยก็จะมาช่วยเราสอนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นถ่ายทอดความรู้ได้จากผู้มีประสบการณ์ตรง จริงๆนะคะซึ่งนักศึกษาของเราก็จะได้รับประโยชน์ตรงนะคะ
แนวทางในการร่วมมือกันของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์กับวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจอาหารและนานาชาติของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ ปรับปรุงหลักสูตรร่วมกันนะครับเพื่อที่จะต่อยอดของ นักศึกษาที่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับปวช ปวส และก็มาต่อระดับปริญญาโดยการเทียบโอนนะครับโดยการเทียบโอน ในหลักสูตร 4 ปีของสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ของเรา หลักสูตรระยะสั้นที่จะดำเนินการในเร็ววันนี้ก็คือการอบรมนะครับเรื่องการฟื้นฟูธุรกิจอาหารหลังโควิด -19 นะครับเป็นความร่วมมือกันกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์โดยจะเชิญท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ท่านมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เพื่อที่จะให้ ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับได้มีการปรับตัวนะครับในการที่จะทำธุรกิจอาหารให้มันดีขึ้นหลังโควิด -19 นี้นะครับ
ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยครูธนบุรีตั้งแต่ชื่อเดิมซึ่งปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ก็มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจจริงนะครับที่อยากจะเห็นมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของเรานั้นมีการพัฒนาหลักสูตรเรื่องของด้านการประกอบอาหารค่ะกรรมศาสตร์แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารให้มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็รุ่งเรืองเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับทางวิทยาลัยของเรานั้นก็มีหลักสูตรปวชแล้วก็ปวส ซึ่งทางราชภัฏธนบุรีก็มีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยเรา จัดหลักสูตรร่วมกันก็จะทำให้เกิดโอกาสกับผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่เร็วยิ่งขึ้นครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษาที่ทางบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ในงานได้รับเกียรติจากท่านจักรพงษ์พันโชติ นายอำเภอวัฒนานครเป็นประธานในการมอบทุน และท่านแสงประทีปเทียนทอง ร่วมเป็นแขกผู้ใหญ่ในกิจกรรมครั้งนี้ โดยมีโรงเรียนที่ได้รับทุนอาทิ โรงเรียนประชาเกษตรพัฒนา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 83 โรงเรียนคลองยางนุสรณ์ โรงเรียนบ้านทับใหม่ โรงเรียนวัดสารคุณสโมสร โรงเรียนบ้านวังรี โรงเรียนบ้านเนินสะอาด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองเทา รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 70,000 บาท ซึ่งจัดขึ้นเมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ วัดป่าประชาสามัคคีธรรม หมู่ 4 ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วค่ะ
ในวันนี้เป็นวันทอดกฐินของวัดป่าสามัคคีธรรม ทางบริษัทจึงจัดทุนการศึกษามาให้กับโรงเรียนในบริเวณแถวนี้ทั้งหมด 9 โรงเรียนนะคะ ในการมอบทุนการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ยากจนนะคะ ได้รับเงินก้อนนี้ไปเป็นทุนการศึกษา ขณะเดียวกันทางบริษัทก็ได้จัดหนังสือมาไว้ที่ห้องสมุดพร้อมทั้งแมสอีก 500 ชิ้น หรือ 600 ชิ้นตามแต่ขนาดโรงเรียนปริมาณนักเรียนมากหรือน้อยนะคะ พร้อมทั้งรายละเอียดต่างๆ ซึ่งวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ยเราต้องการส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กเยาวชนนะคะ เพื่อให้มีการศึกษาที่ดีในอนาคต ตลอดจนการที่บริษัทได้ มีโอกาสร่วมส่งเสริมการศึกษาเป็นการ ได้แสดงถึงบริษัทเห็นความสำคัญของประเทศชาติ อนาคตของประเทศชาติซึ่งอยู่กับเด็กณปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของทางบริษัทที่จัดทุนการศึกษามาให้ทางวัดทุกปี ไม่ว่าจะทอดกฐินที่ไหนนะคะ ทางบริษัทก็จะจัดทุนการศึกษา และนอกจากนั้นเนี่ยไม่ใช่งานกฐิน เราก็มีการมอบทุนการศึกษาอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วแต่ความจำเป็นที่โรงเรียนไหนที่จะขอมาหรือว่าทางบริษัท เห็นความลำบากของนักเรียนเราก็จะมอบให้นะคะ สุดท้ายนี้ทางบริษัทหวังอย่างยิ่งว่าทุนการศึกษาที่ให้กับเด็กนักเรียนทั้ง 9 โรงเรียนนะคะ จะเป็นประโยชน์กับเด็กนักเรียนที่จะนำทุนการศึกษาเนี่ยมาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน เพราะเงินทุกบาทเนี่ยทางบริษัทตั้งใจที่จะสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาให้เด็กในวันนี้โดยตรงนะคะ และหวังอย่างยิ่งว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้านะคะ ด้วยการศึกษาที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติให้มา รับทุนการศึกษาจากบริษัท Professional Technology 1999 จำกัดนะครับ ในวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้รับการอนุเคราะห์ทุนการศึกษาให้สำหรับนักเรียนเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทนะครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้ทางโรงเรียนก็จะนำไปมอบเป็นทุนการศึกษาและเป็นทุนในการใช้พัฒนาด้านอื่นของโรงเรียนนะครับ และที่ผ่านมานะครับทางโรงเรียนก็ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท Profess ไม่ว่าจะเป็นในการอนุเคราะห์วัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันโควิดไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัยแล้วก็สบู่นะครับ และในทุกๆวันเด็กทางบริษัทก็จะได้จะมอบเป็นทุนการศึกษาแล้วก็จักรยาน ให้กับทางโรงเรียนในทุกๆปีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง บริษัทโปรเฟสเทคโนโลยีจำกัดไว้ณที่นี้นะครับในการให้ความอนุเคราะห์แล้วก็สนับสนุนโรงเรียนเป็นอย่างดีมาตลอดมาครับขอบคุณครับผม
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง